มาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง กับคุณครูเขมิกาเจริญรุ่งกิจรัตน์ค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนในสัปดาห์นี้นะคะ คือเรื่อง ประโยชน์ของหินค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ หนึ่ง บรรยายลักษณะภายนอกของหินได้ สอง บอกประโยชน์ของหินที่นำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ สาม ใฝ่เรียนรู้ค่ะ แต่ก่อนอื่นเรามาทบทวนนะคะ ลักษณะของหินนะคะ ลักษณะของหินนะคะ เราสามารถสังเกตลักษณะของหินได้จาก หนึ่งก็คือสีนะคะ สอง รูปร่าง สาม เนื้อหิน และขอเพิ่มเติมลักษณะอีกลักษณะหนึ่งก็คือความแข็งของหินนั่นเองนะคะ หรือจะมีอีกหลายลักษณะนะคะ อาจจะเป็นลวดลายด้วยก็ได้นะคะ ที่ลักษณะต่างๆของหินนะคะ แต่นี้คุณครูเพียงแค่ยกตัวอย่างเนาะ ค่ะ จากที่เราดูลักษณะของหินนะคะ ทีนี้เรามาดูลักษณะหินชนิดต่างๆ และการนำมาใช้ประโยชน์นะคะ ค่ะ เรามาดูหินชนิดนี้คือนะคะ หินแกรนิตนะคะ ลักษณะของหินแกรนิตก็จะมีลวดลายนะคะ ดังนั้น เขาจึงนำหินแกรนิตนี้นะคะ แล้วก็มีความแข็งด้วยนะคะ ความแข็งแรงทน ทนทานนะคะ เขาก็จะนำไปทำครกนะคะ ครกหินแกรนิตนะคะ ต่อมาค่ะ นอกจากไปทำครกแล้วนะคะ เขามีลวดลายนะคะ แล้วเวลาขัดก็จะมีความเงานะคะ อันนี้เขาก็จะนำเป็นปูพื้นนะคะ ต่อไปค่ะ นำไปทำโต๊ะนะคะ เนื่องจากเขามีลวดลายนะคะ ก็จะไปทำเป็นโต๊ะหินแกรนิตนั่นเองนะคะ ไปดูหินชนิดต่อไปค่ะ ค่ะ หินชนิดนี้นะคะ คือหินทรายนั่นเองนะคะ ผิวของเขา ค่อนข้างสากๆนะคะ นั้นเขาก็จะนำมาใช้ประโยชน์คือทำเป็นหินลับมีดนั่นเองนะคะ นอกจากนั้นก็ยังสามารถนำมาทำตกแต่งผนังนะคะ ผนังกำแพง ผนังบ้านนะคะ เพื่อให้เกิดความสวยงามนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือ ลักษณะของหินทรายนะคะ กับการนำไปใช้ประโยชน์ ต่อไปค่ะ หินต่อมาก็คือ หินอ่อนนั่นเอง อันนี้คือลักษณะหินอ่อนมีสีขาวนะคะ หรือก็มีสีอื่นๆด้วยนะคะ แต่หินก้อนนี้สีขาวค่ะ ลักษณะของเขาสีขาวทีนี้ประโยชน์ที่นำมาใช้นะคะ จากลักษณะของหินอ่อนนะคะ ก็คือนำมาทำโต๊ะม้านะคะ โต๊ะหินนะคะ เขาก็จะมีลวดลายเฉพาะตัวของเขานะคะ แล้วก็ทำอะไรคะปูพื้นด้วยนะคะ เวลาขัดแล้วเขาก็จะมีความมันเงานะคะ ก็ทำเป็นปูพื้นปูพื้นหินอ่อนได้นะคะอ่ะอันนี้ก็คือ เขานำประโยชน์ของหินไปใช้โดยดูจากลักษณะของหินนะคะ อ่ะนอกจากประโยชน์ที่ครูนำมาพูดให้นักเรียนฟัง อธิบายให้นักเรียนฟัง ทีนี้เรามาดูนะคะ ประโยชน์ของหินจากวิดีโอบ้างนะคะ ค่ะ จากวิดีโอที่เราได้ดูไปนะคะ เรามาสรุปประโยชน์ของหินจากวิดีโอเนาะ ค่ะ จากที่เราได้ดูวิดีโอไปนะคะ เรามา สรุปประโยชน์ของหินเนาะ เอาไปทำอะไรได้บ้างนะคะ หนึ่ง ทำโต๊ะนะคะ ทำหินลับมีดนะคะ ทำกำแพงนะคะ ใช้ในการก่อสร้างนะคะ ปูพื้น แล้วก็ทำครกนะคะ แกะสลักนะคะ แล้วก็ใช้ในการตกแต่งสวนนะคะ อันนี้คือประโยชน์ของหินนะคะ เราจะนำหินมาใช้ประโยชน์ให้ถูกได้อย่างไร คือเราต้องมาดูที่ลักษณะของหินก่อนนะคะ ว่าหินนั้นมีลักษณะอย่างไร เราถึงจะนำไปใช้ประโยชน์ ถ้ามีความแข็งนะคะ เราก็สามารถไปทำเป็นพวกที่ทนทานได้ อย่างเช่นทำครกใช่ไหมคะ ถ้ามีความสวยงามเราก็สามารถนำไปตกแต่งปูพื้นนะคะ ส่วนอย่างอื่นที่เขาสามารถทำก่อสร้างได้ก็จะมีเหมือนกัน ถ้าสีสันสวยงามก็จะนำไปแกะสลักนะคะ อันนี้คือเขาดูจากลักษณะของหินก่อน แล้วเขาถึงนำไปทำประโยชน์นะคะ ค่ะ อันนี้คือประโยชน์จากที่เราดูจากวิดีโอนะคะ ค่ะ มาดูที่แบบฝึกหัดนะคะ เรื่องประโยชน์ของหิน ให้นักเรียนบอกประโยชน์ของหินมาคนละสี่ข้อนะคะ ลงในสมุดวิทยาศาสตร์นะคะ ทั้งหมด สิบ คะแนนนะคะ นักเรียนค่ะ ตามตัวอย่างนี้ได้เลยนะคะ นะคะ นักเรียนเห็นว่าประโยชน์ของหินจากที่เราดูวิดีโอและที่คุณครูได้ สอนไปนะคะ มีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ ให้นักเรียนทำลงในสมุดวิทยาศาสตร์นะคะ ทั้งหมด สิบ คะแนนนะคะงั้นสัปดาห์นี้เราเจอกันแค่นี้ค่ะ สัปดาห์หน้าเราพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ